สวัสดีครับ ผม Admin Smart นะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิค การ เชิญเฟซเข้าเพจฮะตอนนี้เราติดปัญหา รับเพจกันไม่ได้นะครับพอกดรับปุ๊บจะติดWhatsApp บ้าง ติด เมลอื่นบ้างอะไรพวกนี้ครับ วิธีการคือ เราต้องให้เฟซ ที่ถือเพจนะครับ ตัวอย่างครับตัวเนี้ย เฟซนี้ จะเป็นตัวถือเพจอยู่นะครับ เป็นโปรไฟล์ตัวนี้นะครับ วิธีการก็คือ เรา ต้องมาสร้างตัวบัญชีธุรกิจ หรือ portfolio นะครับ หรือสร้างแฟ้มผลงานธุรกิจตัวนี้ครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปครับว่าตั้งชื่ออะไรก็ได้ อีเมลก็เป็นอีเมลที่ผูกกับเฟซนะครับ เช็คตรงนี้ครับ พวกนี้ถ้าเกิดเราลบได้ลบไปได้เลยนะครับ ระบบถามหาสองชั้นในการลบ โอเค ตอนนี้ เหลือเมลนะครับ เมลมาใส่ นี่คือการสร้าง portfolio ครับ ไปยืนยันครับ โอเคได้มาแล้วนะครับ ไปที่ตั้งค่าธุรกิจครับ เสร็จแล้วไปที่เพจนะครับ เพิ่มเพจที่ต้องการ แชร์ให้เฟซอื่นเข้ามานะครับ ถ้าเราถือเกิน7วันเราสามารถเพิ่มเพจได้เลย แต่อันนี้ แนะนำ ถ้าเกิด มีบิตอื่นถืออยู่เราจะ ถ้าเกิดเพจเราอ่ะมันมีตัว บัญชีธุรกิจคาอยู่ครับมันจะเชิญไม่ได้เราต้อง ให้ ขออนุญาต เพจนั้น ขออนุญาตบัญชีธุรกิจหรือบิตนั้นเป็นคนอนุญาตให้เราแชร์เข้าไปได้นะครับ ตัวนี้จะไม่มี บัญชีธุรกิจอยู่ เพจตรงนี้นะครับมันจะไม่มีถ้ามีมันจะขึ้นมาโชว์เราจะไม่สามารถเพิ่มเพจได้ เราต้องไปขออนุญาตให้เจ้าของบิตนะครับเป็นคนอนุญาต แต่อันนี้จะไม่มีบัญชีธุรกิจคาอยู่เราสามารถทำได้เลย เราเอาลิงก์ ไปใส่ครับ ไปขอสิทธิ์นะครับ หรือถ้าเราเพิ่มถ้าเราอยู่ ในเพจเกิน7วันเราสามารถเพิ่ม เข้า บิตได้เลยครับ โอเค ทีนี้เราสามารถ จะเชิญใครเข้ามาก็ได้ เราไปดูด้านนี้ครับมันจะเข้ามามันจะมีบิตเข้ามา อยู่ในบัญชีธุรกิจแล้วครับ จะมีบัญชีธุรกิจเข้ามาอยู่ในเพจแล้วนะครับสังเกตดู E289 นะครับ นี่เราก็มาทำการเชิญ เฟซ ที่ เฟซเขียวที่เราจะเชิญเข้านะครับตัวนี้เฟซตัวนี้ อีเมลตัวนี้ครับ เชิญตัวนี้ นี่แล้วแต่สิทธิ์เราจะให้เป็นผู้ดูแลมิตรหรือเปล่าหรือให้แค่ ดูแลแค่เพจก็เราก็แค่ มาเลือกแค่ตรง จัดการแค่ตรงนี้พอครับ ตรงทุกอย่างไม่ต้อง เสร็จแล้วเลือกสินทรัพย์ก็เลือกเพจ ทีนี้ก็ส่งคำเชิญไปให้ ตัว เฟซที่จะรับเพจนะครับตัวเนี้ยเฟซตัวเนี้ยเมื่อกี้มันจะรับเพจไม่ได้ มันจะรับเพจไม่ได้นะครับ นี่เราต้องเข้าอีเมล เพื่อไปรับ สิทธิ์เข้า บัญชีธุรกิจนะครับ เช็คเมล เมลมันจะแจ้งว่าคุณต้องดำเนินการ คุณได้รับเชิญให้เข้าร่วมบัญชีธุรกิจ T289 เราดูคำเชิญ เข้าสู่ระบบด้วย Facebook ครับ ก็ตั้งชื่อได้เลยครับ กดยอมรับคำเชิญครับ เข้ามาแล้วครับ T289 ครับ ไปดูตรงนี้ก็ได้ครับ เพจโปรไฟล์เข้ามาหรือยัง ดูเพจทั้งหมด นี่ครับเข้ามาแล้วเพจโปรไฟล์ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ในเพจแล้วครับ ตรงนี้เรา ปฏิเสธก็ได้ ถ้าปฏิเสธไม่ได้ต้องให้ เฟซที่เชิญนะครับ เป็นคน ยกเลิก คำเชิญ นี่ครับคำเชิญก็จะหายไป นะครับแต่ตอนนี้เราเข้ามาในเพจแล้วนะครับกดสลับเลย เรียบร้อยได้บอร์ดมืออาชีพ นะครับจะเข้ามาแล้ว สิทธิ์เป็นแอดมินเพจได้เลย โอเคครับ ไม่เข้าใจสอบถามได้ครับขอบคุณครับ